มีข่าวเตือนภัยนะครับตอนนี้ก็มิจฉาชีพเนี่ยมันก็ออกอาละวาดนะฮะหลอกดูดเงินหลอกสูบเงินจาก ประชาชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็นเป้าหมายเป็นเหยื่อนะครับและตอนนี้มันก็แอบอ้างนะครับ นามสกุลคนนู้นคนนี้ไปทั่วเพื่อให้
อืม
คนที่ได้เห็นก็หลงเชื่อว่าเนี่ยอ๋อเป็นคนนามสกุลดังดูน่าเชื่อถือนะฮะ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยมันแอบอ้าง ใช้นามสกุลพิตาปัญญาเลย มาหลอกเหยื่อคุณผู้ชมฮะนี่นะครับ มีผู้เสียหายเนี่ยนะฮะเดินทางไปร้องกับทาง สายใหม่ต้องรอดครับคุณผู้ชมฮะ นะโดยลูกสาวเนี่ยพาแม่ไปร้องทุกข์นะครับลูกสาวเนี่ยชื่อคุณมุกอายุ34แล้วก็แม่เนี่ยชื่อว่า คุณยาอายุ76คุณยาเนี่ยเป็นอดีตข้าราชการกรมศุลกากรนะคุณยายเนี่ยอายุมากแล้วนะครับก็เกษียณมานานตั้งหลายปีแล้วนะล่าสุดเนี่ยบอกว่าเนี่ยมีมิจฉาชีพทักไลน์มาหานะฮะมาหาคุณแม่เนี่ยแหละแล้วก็อ้างชื่อ ว่านายอานนท์นิรันดร์กุลหรือชื่อเล่นชื่อเอกแล้วก็ชวนลงทุนเกี่ยวกับเรื่องหวยบอกว่าได้โพยมาจากลุงที่อยู่สิงคโปร์รู้เลยว่าเนี่ย หวยที่จะออกเนี่ยงวดต่อไปเลขต่อไปคือเลขอะไรมีเงินปันผลให้นะฮะทำแบบนี้มา5 ปีแล้ว ด้วยความที่ทางคุณยายเนี่ยเห็นว่าเนี่ยโอ้โหไอคนที่ติดต่อมาเนี่ยนามสกุลเป็นที่รู้จักนะฮะก็เลยหลงเชื่อลงทุนครั้งแรกเนี่ยเป็นเงิน 20,000 บาท แล้วก็บอกว่าเนี่ยถูกรางวัลได้มา 4,000 แต่ต้องมีการหักภาษี โดยมิจฉาชีพได้โอนเงินมาให้แม่เนี่ย ประมาณ 23,000 กว่าบาทหลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกันอีก 2-3 วันถัดมาก็มีการชักชวนให้ลงทุนอีก เหยื่อเนี่ยเห็นว่าครั้งแรกที่มีการร่วมลงทุนไปเนี่ยได้เงินกลับมาจริงได้ผลตอบแทนจริงฮะก็เลยหลงเชื่อแล้วคราวนี้ตัดสินใจลงทุนอีกแล้วคราวนี้เนี่ยติดกับมิจฉาชีพแล้วครับลงทุนไปเรื่อยนะครับ ด้วยเงินที่มากขึ้นก้อนโตขึ้นแล้วก็หลอกล่อว่าแม่ถูกรางวัลเนี่ยต้องเสียภาษีก่อนนะ นี่นะฮะ แถมยังมาตั้งข้อสังเกตว่าเงินที่คุณยายเนี่ยโอนไปให้มิจฉาชีพเนี่ยฟอกเงินหรือเปล่าขอให้มีการโอนเงินมาตรวจสอบ สุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมฮะฟังดีๆนะฮะ มันหลอกจนกระทั่งคุณยายเนี่ยโอนเงินไปให้นะฮะ หมดเงินไปเท่าไหร่รู้ป่ะ
ค่ะ
8 ล้านกว่า หมดไป8 ล้านกว่าครับ
อืม
เอาเงินหมื่นมาแลกเงินล้านเนี่ยคุณผู้ชมฮะ นี่นะ แม้ตอนไปทำธุรกรรมที่ธนาคารพนักงานก็มีการเตือนแล้วนะแต่ทางผู้เสียหายเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกเอะใจหรือว่าเอ๊ะอะไรเลยนะฮะ ต่อมา มิจฉาชีพอ้างว่าลงบัญชีแม่ผิดเป็นการสลับเลขหนึ่งตัวของบัญชีโดยนายเอกได้บอกว่าแม่ต้องหาเงินครึ่งหนึ่งของ15 ล้านคือประมาณ7 ล้านกว่าบาทไปวางเป็นค่าภาษีแต่แม่ก็ไม่มีเงินแล้วจึงได้ถ่ายภาพเครื่องเพชรและโฉนดที่ดินไปให้ มิจฉาชีพก็ยังออกอุบายอีกบอกว่าอ่ะก็เอาของพวกนี้ไปขายนะเดี๋ยวพอได้เงินมาก็เอาเงินเนี่ยโอนมาลงทุน สุดท้ายฮะผู้เป็นแม่เนี่ยบอกว่าเนี่ยทำไม่ได้ทำไม่เป็นละก็เลยไปบอกลูกสาวอะทีแรกไม่บอกนะทีแรกทำเอง
ค่ะ ลูกถึงได้รู้เออ
ตอนหลังเนี่ยคือมันซับซ้อนมากขึ้นแล้ว
ค่ะ
นะฮะก็เลยเอาเรื่องไปบอกลูกสาว ลูกสาวรู้เรื่องลูกสาวบอกโอ้โหแม่ แม่โดนหลอกแล้วหมดไปเท่าไหร่แล้วแม่แม่บอก8
อืม
ล้านกว่าแล้วลูกเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
อืม
ทำบุญปล่อยปลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่
มาเตือนนะคะว่าแม่ก็พลาดไปโดยที่ว่าเหมือนความโลภพูดตรงๆว่าความโลภทั้งแม่ก็มีกินมีใช้ทุกเดือนนะแม่ไม่ได้เดือดร้อนเลยนะแต่ไม่รู้ว่าอะไรมันมาบังตาแม่แม่ก็อยากจะเตือนพวกเรา
คือด้วยความที่ว่านามสกุลดังแล้วก็ความน่าเชื่อถือมันมีเยอะทำให้คุณแม่ก็หลงเชื่อแล้วก็ร่วมลงทุนไปกับเขา มันจะออกอันนี้อันนั้นแล้วเขาก็ส่งแคปมาว่าเขาคุยกับคุณลุงคุณลุงใบ้เลขหวยมาหมดเลยคุณแม่หลงเชื่อคุณแม่ก็เลยลงไป300,000โอนเข้าไปให้
โอ้โหเนี่ยฮะ คุณยายเนี่ยก็หลงกลมิจฉาชีพไปแล้วนะครับกว่าจะ มารู้ถึงหูลูกนี่ก็ หมดไปเยอะแล้วนะครับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐครับผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดบอกว่าตอนแรกคุณยายคิดว่ามิจฉาชีพคือคนดี ล่าสุดนี่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ว่าเนี่ยติดต่อให้ขายบ้านขายทองเพื่อเอาเงินไปให้มันอีกนะ เนี่ย หลังจากได้รับเรื่องจึงได้แนะนำให้ลูกสาวโทรไปที่หมายเลข1441เพื่อรีบอายัดเงินนะฮะแต่ไม่รู้จะทันไหมมันพวกนี้มันไวเนี่ยมันถ่ายโอนเงินรวดเร็วมาก
ค่ะ นั่นน่ะสิ
ฝากให้เคสนี้เป็นเคสเตือนภัยสังคมแล้วกันนะครับอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพที่อ้างนามสกุลดังเป็นอันขาดนะครับพวกมิจฉาชีพเนี่ยมันชอบเอาชื่อ บุคคลที่มีชื่อเสียงนามสกุลที่มีชื่อเสียงเนี่ยมาหลอกลวงชาวบ้านนะฮะ แล้วก็ทำให้เจ้าของนามสกุลเขาก็เสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยนะครับเนี่ยอย่างล่าสุด กรณีนี้เนี่ยก็มีการแอบอ้างเอานามสกุลพิตาปัญญา อ้างว่าชื่อ อานนท์นิรันดร์กุลนะฮะ คืออานนท์นิรันดร์กุลเนี่ยมีตัวตนจริงแต่ว่าเนี่ยไอ้มิจฉาชีพเนี่ยมันเอาชื่อมันนามสกุลเนี่ยคนที่มีตัวตนจริงเนี่ยไปแอบอ้างเนี่ยเจ้าของชื่อเจ้าของนามสกุลเขาก็เป็นผู้เสียหายด้วยนะเขาก็เสียชื่อเสียงด้วยนะฮะ เนี่ยฮะเพราะฉะนั้นอย่าหลงเชื่อนะครับ
ครับ
มาแบบทักมาทางไลน์อะไรพวกนี้
อืม
แล้วก็มาชวนคือทีแรกเนี่ยมันจะเอาผลตอบแทนมาล่อก่อนแล้วมันก็ทำให้แบบ ให้เราเชื่อใจอะ ว่าถ้าเกิดลงไปแล้วเนี่ยได้จริง เฮ้ยอันนี้ของจริงนะฮะ
ค่ะ
คือเอาเงินหมื่นเนี่ยมาเสนอเราก่อน แล้วพอเราได้ผลตอบแทนจริง อย่างที่คุณยายเขาโดนเนี่ยคราวนี้รอบต่อไปเนี่ยเราจะเกิดความโลภแล้วเกิดว่าเนี่ยลงไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยเราก็จะต้องได้เยอะขึ้นกว่าเดิมสิเอาสุดท้ายเข้าทางมิจฉาชีพฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็น
อืม
อีกครั้งหนึ่งนะที่เราก็เตือนภัยเน้นย้ำนะฮะ
ครับ
นี่นะครับ